เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน แม่งลงประตูเร็วเร็วทำไมต้องมานั่งเอาหัวชนประตูวะ โอ้เตอ emily คานโอ้ฮะ emily ปีนหลังคาเหรอคะลูกค่ะ แค่เปิดมาก็มีเสียงน่ากลัวแล้ว น่ากลัวชิบหายเลยแม่งเอ้ยเสียงเพลง แม่งเป็นเกมที่เป็นหนังผีดีๆเลยอะ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าฉันสามารถเล่นได้มากแค่ไหนกันเนอะคะ นี่ต้องไปไหนอ่านหนังสือพิมพ์เหรอ เอออ่านโอเคหนังสือพิมพ์ อืม อ๋อกดคิวเพื่อออก แค่เปิดมาก็น่าเล่นแล้วจากการที่แบบมีเสียงเพลงมีเสียงอะไรคือน่าเล่นมาก อีก บ้านคนรวยบ้านหรูมากต้องกดกิ่ง กิ้งกิ้ง สำรวจบ้าน ให้กูสำรวจ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวออกไปหน้าตำรวจเลย emily อยู่ในปัญหามันปัญหาบ้าบอคอแตกมาก โอ้ย โอ้ยอะไร emily ใจเย็น โอ้ยแก้วแตก มาถึงกูไม่น่าเล่นแล้ว โคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวตั้งแต่เสียงเพลงแล้ว โอ้โอ้ emily ใจเย็น ใจเย็นๆ เราเรามาดี โอ้ย ใจเย็นเอฟ โอ้ยสวัสดีไม่ต้องยุ่งกับกูโคตรน่ากลัวเลย
Can you see me? Hello? Can you find me? Can you find me? I'm here. Behind you, look. Behind you.
I'm behind you. I am right behind you.
หลักฐานสิบสองอัน โอ้ยรถดัง emily เอ้าไม่หาเลยหาหลักฐานเอาหลักฐาน เนี่ยหลักฐาน ที่สองมีด emily โดนฆาตกรรม มันจะให้เราขึ้นไปข้างบนโอ้เชี่ย โอ้ยตกใจหมด มันก็ต้องมีอะไร มีอะไรแถวนี้แหละนี่ไงตรวจสอบ เอกสารไว้วันไอ้วันนี้เป็นวันที่น่ากลัวพ่อแม่ลืมว่ามันเป็นวันเกิดของฉันอีกครั้งแต่อย่างน้อยเอมี่ก็จำได้ว่าเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีแล้วที่โกรธพ่อกับแม่ของเขาเหรอวัด ก็คือยังไงพ่อแม่โกรธโลกมันโกรธพ่อแม่ดูทรงออกแนวแนว รถอะไรรถของครอบครัวอยู่ที่นี่ไม่ออกไปไหนเลย คือรถยังอยู่แต่คนมันไม่อยู่ไงมันติดแค่นี้เลย แล้วเนี่ยตรวจสอบโน้ต โอ้ยเดินผ่านมาตั้งนานเพิ่งเห็น โคตรเหนื่อยเลยอะ อะไรวะเนี่ย ยังไง โอ้ยกว่าจะหาเจอ เป็นชาติ What the hell โอ้ยจะไม่มีเพื่อนช่วยหานะ กุญแจเฮ้ย เพลงอะไรวะ อ๋อนี่นี่ ข้างล่างเพื่อนข้างล่างว่าตุ ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนมึงอย่ากูผีก่อนดิกูก็อยู่นี่เนี่ย โอ้ยตายแล้วเกมแม่ง คือถ้าไม่ให้เพื่อนมาช่วยหาของนี่หายากมากเลยนะ มันสนุกแต่มันหาของยากติดแค่นี้เลย วัตถุประสงค์อะไร อืม อะไรอีกวะเนี่ย ให้กูหาอะไร หาโค้ดเพื่อเปิดประตูห้องกำเนิดไฟฟ้าตายแล้วหาโค้ดแล้วหาโค้ด นี่ไม่มีโค้ด นับจากถังสีป่ะ เดี๋ยวได้ได้ได้ตรวจสอบโน้ต หนึ่งสองสามสี่ what the fuck หนึ่งสองสามสี่ไหนว่าหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวลองกดดูดิ เลขมันก็ง่ายไปนะบางที หนึ่งสองสามสี่เหรอ รีบทำลายประตูเปิด what เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮียแล้วเฮ้ยวิ่งไม่ได้ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่เชี่ยแล้ว ชนชนชน ชนชน แม่งลงไปชนเร็วเร็ว เฮ้ยทำไมต้องมานั่งเอาหัวชนประตูวะ โอ้ยในที่สุดก็เข้ามาได้ หาวิธีเปิดไฟเหรอโอ้โหแม่ง งานช่างก็มาแต่วันนี้ ช่างไฟฟ้าให้กูเปิดยังไง ไฟกูเน่าแล้วมันเปิดไม่ได้เนี่ยไฟฉายเนี่ย เอ้ย ตรวจสอบเสียงร้อง ดีนะเนี่ยได้เพื่อนงานดีมาเล่นด้วยเพื่อนเล่นเป็นอะ ถึงจะไม่รู้ทางก็เถอะแต่ก็สามารถเล่นด้วยกันได้ เฮ้ยโอ๊ย อ๋อ emily เมื่อกี้มึงนอนท่าไหนก่อน เป็นไรอะลูกไม่เป็นไรนะลูกนะคิกคิกใหญ่เลยขอกุญแจนะลูก เพื่อนกลัวผีเพื่อนไม่กล้าเข้า ก็ต่อไปก็หากุญแจ กุญแจไปเปิดห้องไหนสักห้องหนึ่งนี่แหละ โอ้เตอ emily คานโอ๊ตฮะ emily ปีนหลังคาเหรอคะลูกค่ะทำอะไรอะลูก โอ้ยเหี้ย emily ไอเด็กเร็ว พ่อแม่เธอสั่งสอนมาดีมาก เป็นผีไม่ควรทำอะไรอย่างนี้นะลูก นี่ก็อายุแบบ ล็อกประตูที่ถูกต้องเลือกประตูที่ถูกต้องเนี่ยประตูนี้ โอ้ถูกมากเลยยี่ไหมก็มึงชี้มาทางนี้ทางนี้เหรอ ไปเพื่อนไปเลือกประตูที่ถูกต้องเดี๋ยวเรานำเองถ้านายกลัวผีมาเร็ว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 เนี่ยอะไรวะเนี่ยรอยเลือด เลือกประตูที่ถูกต้อง มึงโดนได้ทุกรอบจริงๆถามจริงมึงจะโดนอะไรกันมากกันนะมาเพื่อน ไม่เป็นไรเลยเรานำโด่งให้แต่วันนี้ถ้านายกลัว มาดีดี กลัวไม่ใช่หรอ เอาอะไรอีกสิไอยังไง กูตาย ไอ้ดอกทองมันมีเลือดกูก็ไม่ดูเพื่อนอย่าเข้าทางนี้เพื่อน ข้างหน้าเลยข้างหน้าข้างหน้า เหี้ยเอ้ยตายแล้วกูสภาพใครจะรู้มันตายวะ อันน่าเออถูกเพื่อนมันมีฮิวแล้วกูไม่ได้เก็บฮิวด้วยทุเรศมาก ประตูเดียวนะเพื่อนกดเลยเราจะดูไปด้วยกันว่านายทำยังไง ประตูมีกี่ล้านนั่นวะแม่งเอ้ย เฮ้ดูซีจีของชาวบ้านชาวช่องเขาเราจะมาสรุปกันได้แค่ว่า เดี๋ยวนะเพื่อนกูไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะ เฮ้ยมันใครเนี่ย โอ้ย ไปเพื่อนข้างหน้ามันมาแล้วมันจะเป็นคนพากให้นายเองถ้านาย ถ้าเราตายแล้วก็เราตายแล้วแหละ เข้าไปเลย เออนั่นแหละถูกแล้ว มันไม่มาแล้วมันไม่มาแล้ว จะมีเสียง นั่นสิ อ้าวเพื่อนกูออกแมม
くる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 。